เรียกได้ว่าได้กำลังใจมากมายเลยทีเดียวสำหรับนักแสดงสาวปิ่น เก็จมณีที่ถูกจับตามองความสัมพันธ์ในครอบครัว หลังกลับมาใช้นามสกุลเดิมอย่างวิชัยรณรงค์สงคราม รวมถึงการเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งพบว่าปิ่นและเจเจตรินต่างฝ่ายต่าง unfollow IG กันแล้วค่ะ ล่าสุดวันที่ 3 เมษายน 2566 ที่ผ่านมา ปิ่น เก็จมณีได้โพสต์คลิปผ่าน IG Story เป็นภาพจากมุมในบ้านพร้อมแคปชั่นว่า Missing Home คิดถึงบ้าน ก่อนจะโพสต์ภาพที่ 2 เป็นรูปห้องนอน Missing my room คิดถึงห้องพร้อมอีโมจิหน้าเศร้า นอกจากนี้ยังโพสต์ขอบคุณดอกไม้จากเพื่อนที่ส่งมาให้ และช่วงเวลาดีๆที่อยู่กับเพื่อนที่รัก โดยระบุว่า Best Team Ever อย่างไรก็ตาม ทั้งปิ่นและเจยังไม่ออกมายืนยันความสัมพันธ์แต่อย่างใดค่ะ